แน่นอนครับนี่คือตัวอย่างสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 2,000 คำสำหรับช่อง Auto Update ที่พูดถึง Nissan GT-R พร้อมข้อมูลราคาโดยไม่มีหัวข้อไม่มีการเน้นตัวหนาและรวม intro ของช่องไว้ด้วย ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Update ช่องที่จะพาทุกคนไปอัปเดตทุกเรื่องเกี่ยวกับโลกยานยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นใหม่รถสปอร์ตรถซิ่งรถแต่งหรือแม้แต่เทคโนโลยีล้ำสมัยจากวงการออโต้ทั่วโลก ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Update ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ที่เรานำมาฝากกัน วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับหนึ่งในรถสปอร์ตในตำนานที่คนทั่วโลกต่างยอมรับในสมรรถนะและความแรง นั่นก็คือ Nissan GT-R หรือที่หลายคนเรียกกันว่า Godzilla แห่งวงการรถยนต์ ย้อนกลับไปในช่วงยุค 80-90 Nissan Skyline GT-R ถือเป็นรถที่ได้รับความนิยมอย่างมาก โดยเฉพาะในวงการมอเตอร์สปอร์ต GTR ได้สร้างชื่อเสียงจากสนามแข่งสู่ท้องถนน จนกลายเป็นที่ต้องการของนักสะสมและสายซิ่งทั่วโลก GTR ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้คือ Nissan GT-R รุ่นที่เปิดตัวในปี 2007 ในรหัส R35 ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ GTR เพราะได้แยกออกจากชื่อ Skyline และกลายเป็นโมเดลเฉพาะตัว ตั้งแต่เปิดตัว GTR R35 ก็สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกด้วยดีไซน์ที่ดุดันล้ำสมัยและเทคโนโลยีล้ำหน้าเกินกว่าที่รถญี่ปุ่นคันไหนในตอนนั้นจะมีได้ เครื่องยนต์ของ GTR R35 เป็นเครื่องยนต์เบนซิน V6 ขนาด 3.8 ลิตรทวินเทอร์โบให้กำลังสูงสุดในรุ่นมาตรฐานถึง 480 แรงม้าและแรงบิด 588 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยระบบ AWD พร้อมเกียร์คลัตช์คู่ 6 สปีด สิ่งที่ทำให้ GTR เป็นที่กล่าวขานมากคืออัตราเร่งที่สามารถทำ0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาประมาณ 3 วินาทีเท่านั้นซึ่งเป็นระดับเดียวกับซูเปอร์คาร์ยุโรปในราคาที่ถูกกว่าหลายเท่าตัว GTR ยังมาพร้อมกับระบบ Launch Control ที่ช่วยในการออกตัวอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะเวลาขับในสนามแข่งหรือในกิจกรรม Drag Race ด้านการออกแบบภายนอก GTR โดดเด่นด้วยเส้นสายที่ดูแข็งแรง กันชนหน้าขนาดใหญ่ช่องดักลมเพื่อระบายความร้อนและไฟท้ายเลดทรงกลมที่กลายเป็นเอกลักษณ์ของ GTR ทุกยุค ภายในห้องโดยสารแม้จะดูเรียบง่ายเมื่อเทียบกับซูเปอร์คาร์ยุโรป แต่ก็เน้นความเป็นสปอร์ตเต็มขั้น แผงหน้าปัดถูกออกแบบมาเพื่อให้คนขับโฟกัสกับการควบคุมรถ มีหน้าจอแสดงผลข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตัวรถเช่นแรงดันเทอร์โบอุณหภูมิน้ำมันเครื่องและค่า G-force นอกจากนี้ GTR ยังมาพร้อมกับระบบช่วงล่างที่พัฒนาโดยการร่วมมือกับทีมแข่งของนิสสันซึ่งสามารถปรับค่าความหนืดได้หลายระดับเพื่อให้เหมาะกับการขับขี่ในแต่ละสภาพถนน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานิสสันได้ออกรุ่นพิเศษของ GTR ออกมาหลายรุ่นเช่น GTR Black Edition GTR Track Edition และที่แรงที่สุดก็คือ GTR NISMO ที่ปรับแต่งมาจากทีมแข่งโดยตรง GTR NISMO มาพร้อมกับกำลังสูงสุดถึง 600 แรงม้าและช่วงล่างที่ถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมด น้ำหนักตัวรถถูกลดลงด้วยการใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ เช่นฝากระโปรงหน้ากันชนหลังและสปอยเลอร์ พูดถึงราคากันบ้างในประเทศไทย GTR R35 รุ่นมาตรฐานหากเป็นรถใหม่ป้ายแดงจากผู้นำเข้าอิสระ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 9-12 ล้านบาทแล้วแต่สเปคและอุปกรณ์เสริม แต่ถ้าเป็นรถมือสองราคาจะมีความหลากหลายมากขึ้นอยู่กับปีผลิตสภาพรถและการแต่งถ้าเป็นรุ่นปีแรกๆอย่าง 2007-2010 ราคาจะเริ่มต้นที่ประมาณ 3.2-4.5 ล้านบาทส่วนรุ่นใหม่ๆเช่นปี 2017 ขึ้นไปราคาจะอยู่ที่ประมาณ 5-7 ล้านบาท สำหรับรุ่น GTR NISMO ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดถ้านำเข้ามาใหม่ราคาจะพุ่งไปถึง 18-20 ล้านบาทเลยทีเดียว ต้องบอกว่าราคานี้เมื่อเทียบกับสมรรถนะแล้ว ถือว่าคุ้มค่ามากเพราะคุณจะได้รถที่วิ่งเร็วในระดับเดียวกับ Lamborghini หรือ Ferrari แต่ประหยัดค่าซ่อมบำรุงมากกว่าเยอะ และยังคงความเป็นรถญี่ปุ่นที่สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย อีกจุดเด่นของ GTR คือความสามารถในการปรับแต่งรถรุ่นนี้เป็นหนึ่งในรถที่นักแต่งรถทั่วโลกชื่นชอบ เพราะสามารถ modify ได้หลากหลายตั้งแต่การอัปเกรดเทอร์โบเปลี่ยนระบบไอเสียเพิ่มอินเตอร์คูลเลอร์หรือแม้แต่ทำเครื่องใหม่ทั้งลูก บางคันที่แต่งเต็มสามารถรีดแรงม้าได้มากกว่า 1,000 ตัวและสามารถทำเวลาในระยะควอเตอร์ไมล์ได้ต่ำกว่า 10 วินาที ในประเทศไทยเองก็มีชมรมคนรัก GTR หลายกลุ่มและมักจะมีกิจกรรมรวมตัวกันในสนามแข่งหรือในงานโชว์รถบ่อยๆ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ GTR มีเสน่ห์คือมันไม่ใช่แค่รถที่เร็วแต่ยังเป็นรถที่มีประวัติศาสตร์ มีวัฒนธรรมมีแฟนคลับและมีความภาคภูมิใจของคนญี่ปุ่นอยู่ในนั้น นิสสันเองก็ยังคงพัฒนา GTR อย่างต่อเนื่องแม้ว่าตัวถัง R35 จะมีอายุมากกว่า 15 ปีแล้วแต่ก็ยังได้รับการปรับปรุงทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะมาโดยตลอด มีข่าวลือว่าทางนิสสันกำลังพัฒนา GTR รุ่นใหม่หรือ R36 ซึ่งอาจจะมาพร้อมกับระบบไฮบริดหรือแม้กระทั่งระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป แต่ไม่ว่าจะเป็น R35 หรือ R36 สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยคือจิตวิญญาณของ GTR ที่พร้อมจะท้าทายทุกขีดจำกัดและสร้างตำนานบทใหม่เสมอ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่รักในความเร็ว ชื่นชอบสมรรถนะและหลงใหลในเทคโนโลยี GT-R ถือเป็นรถในฝันที่ควรมีไว้ในชีวิตสักครั้ง สำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของ GT-R ในประเทศไทยควรศึกษาข้อมูลให้ดีทั้งเรื่องภาษีนำเข้าการดูแลรักษาและการซ่อมบำรุงเพราะถึงแม้จะเป็นรถที่ทนทานแต่ก็ต้องการการดูแลที่เหมาะสมเช่นกัน หากคุณเลือกซื้อจากผู้นำเข้าอิสระ ควรเช็คประวัติรถให้ชัดเจนว่าผ่านการจมน้ำชนหนักหรือมีปัญหาอะไรมาหรือไม่และควรนำรถไปตรวจสอบกับศูนย์หรืออู่ที่เชื่อถือได้ก่อนตัดสินใจซื้อ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ Nissan GT-R รถในฝันของใครหลายๆ คนที่ยังคงครองใจสายซิ่งทั่วโลก ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Update ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตกันในทุกสัปดาห์ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการให้ใส่สคริปต์นี้ในไฟล์เอกสาร หรือนำไปใช้ต่อในรูปแบบคลิปเสียงหรือวิดีโอ บอกได้เลยครับผมยินดีช่วย